มาทำไดฟูกุนูเทลล่าไส้เยิ้มกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก แป้งเหนียวนุ่มหอมนมสด เตรียมของเสร็จแล้วก็เทแป้งมันใส่กระทะ คั่วแป้งด้วยไฟอ่อนประมาณ 5-6 นาที จากนั้นพักให้เย็นค่ะ จากนั้นเทแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย แล้วก็นมสดรสจืด วันนี้แพรใช้ของหนองโพกล่อง 225 มิลลิลิตรนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อมือช่วยคนส่วนผสมนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนเขาละลายและไม่เป็นเม็ดแป้ง จากนั้นเราเปิดไฟอ่อน แล้วใช้พายซิลิโคนมาคนส่วนผสมต่อนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนเขาจับตัวเป็นก้อน ก็แซพลิกกลับไปมาแล้วช่วยกดบี้เขาด้วยค่ะ ผัดแป้งในกระทะไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสุกและร่อนออกจากกระทะแบบนี้เลย พอแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเตรียมเขียงโรยแป้งนวลหรือแป้งมันที่ผัดเอาไว้ แล้วใส่แป้งที่เราผัดจนสุกลงไปค่ะ เสร็จแล้วนวลแป้งด้านบนอีกครั้ง ใช้มือลูบแป้งนวลให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นคลึงให้เป็นก้อนยาวๆ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นก้อนๆเพื่อนำมาห่อไส้ค่ะ แล้วก็นำก้อนแป้งมารีดคลึงให้แบนแบบนี้เลยค่ะ กะความหนาประมาณ 4-5 มิลกำลังดี จากนั้นใส่ไส้นูเทลล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วจีบแป้งหุ้มไส้ให้มิดเลยนะคะ แล้วเด็ดแป้งส่วนเกินออก คลึงและจัดทรงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไดฟูกุนูเทลล่าทำง่ายมาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยไส้แน่น แป้งหอมนุ่มนมสด ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ